เมื่อไหร่เพื่อนจะมาเนี่ย อุตส่าห์นัดไว้ สี่ทุ่มแล้วยังไม่มาเลย ออกไปดูประตูหน้าบ้านหน่อยละกัน เอ๊ะนี่เพื่อนเรานี่นา เดี๋ยวไปหาก่อน เดี๋ยวสิ แซนดี้
อะไรหรอ
เธอจะมาบ้านฉันเธอเธอก็จะมาบ้านฉันก็ไม่ใช่หรอเธออะเธอจะมาถามอะไรหรออีก
<chuckles>
ไปอาบน้ำมาอาบน้ำ เธออะเธอสองคนมาอาบน้ำ
มาอาบน้ำเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเที่ยว
ใช่
ดีดีมาอาบน้ำเร็วโอเค
อันนี้น้องเธอหรอ น้องชายเธอหรอ
ถูกต้อง เดี๋ยวฉันอาบอีกห้อง
อืม เธอไม่ต้องอาบก็ได้
<chuckles>
งั้นเดี๋ยวฉันฉีดน้ำหอมก่อน
นี่ห้องนี้มี
เออ
ห้องอาบน้ำ
ครีมกันแดดลาเซล ลาพันเซลลาพันเซล
ฮะ
ครีมกันแดดลาพันเซล
เดี๋ยวให้น้องเธอนอนห้องนี้นะ เดี๋ยวเราไปนอนกัน
เค
เดี๋ยวปิดประตูก่อน จอเอ้ยไม่ใช่ เข้าห้องฉันมานะ เธอยังไม่ได้เปลี่ยนชุดนอนเลย
งั้นเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อน
เออก็ได้ก็ได้ ไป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  เล่นโทรศัพท์แระ ถ่ายรูปลงสตอรี่ดีกว่า มู คลิก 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 โอ้ไม่เป็นไร รู้แล้ว มูฮ่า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  ส่งไปให้ใครดีนะส่งไปให้แสนดีละกัน อุ้ยนอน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 แกล้งนอนแกล้งนอนหลับแกล้งนอนหลับ
อะไรเนี่ย เบลส่งไลน์มาเนี่ย
น้ำลายไหล
บอกให้น้อง
งัก
เฮ้ย
บอกให้น้องไปนอนพรุ่งนี้ไปเที่ยว
เบลเนี่ย
โอ๊ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันไปบอกน้องเธอก่อนว่าให้ไปนอน มีดีไปนอนได้แล้ว ห้องนี้นะ มีดีห้องนอนห้องนี้ห้องนอน
พรุ่งนี้ตื่นตีห้า
พรุ่งนี้ตื่นตีห้านะ เดี๋ยวไปเช็คดูก่อนว่า โอเคทำงานเสร็จแล้ว พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องเคลียร์งาน
เธอเก็บกระเป๋ายัง
ไม่ยังไม่ได้เก็บ
เก็บกระเป๋าจะไปเที่ยวยังไม่เก็บกระเป๋าอีก
อุ้ยเก็บกระเป๋าก่อนก็ได้ เธอฉันขออนุญาตนะ
ฮะ
ฉันขออนุญาต
เค
เสื้อผ้าฉันอยู่ในนี้ในลิ้นชัก
ฉันก็แต่งตัวเสร็จแล้วล่ะ
เคลียร์เสร็จแล้ว
บอก
ฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อะไร
อืม อยู่ไหนเนี่ย ไอ้หาบัวเจอ นี่ไงเจอแล้ว
เตรียมกระเป๋าเดินทาง
เตรียมเสร็จแล้ว เธอถ้าเสร็จแล้วมานอนได้แล้วนะ
เค
ผ่านไปอีกไม่กี่นาที นอนหลับสบาย
มันไม่มีสนามบินปะ
มี ผมเปิดทีวีดูก่อนนอนแล้วกัน ข่าวด่วนข่าวด่วน มีคดีรถชนนะครับ คดีรถชน
เฮ้ยกี่โมงแล้วอะ ตีหนึ่งเตไปเตรียมตัวไปสนามบินได้ละ
สวิสัตยังไม่ได้นอนเลย
<laughs>
เดี๋ยวค่อยตื่น เดี๋ยวค่อยตื่น แสนดีเสร็จยังมานอนได้แล้ว
แป๊บนึงฉันหาชุดอยู่นี่ไงชุดนี้เลยชุดนี้เลย
เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำตอนตีสองนะเหลืออีกสามนาทีเนี่ย โอเคตอนตีสองแล้วเธอ เธอไปอาบน้ำใหม่ เพราะไปแล้วแสนดีไปแล้ว
พอใส่ที่เปลี่ยนชุดไปสนามบินเลย
โอ๊ย
เพราะแสนดีแต่งตัวช้ามาก เดี๋ยวไปอาบน้ำใหม่ นี่ถูสบู่ มันยังมันมีมันขึ้นหัวอีก โอเคเสร็จแล้ว
เราต้องออกจากบ้านตอนตีห้านะ
ใช่
ฉันขอเดี๋ยวแต่งตัวเสร็จฉันจะไปอุ่นมาม่ากินแล้ว
โอ้
ให้แสนดีไปปลุกน้องด้วยนะ
นี่แสนดีเธออย่าลืมไปปลุกน้องตัวเองแล้วกัน
ปลูกอยู่แล้วทำไมไม่ปลูก
เดี๋ยวน้องเธอก็ได้ อืม
ตกเครื่อง
ทิ้งน้องไว้ที่บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องแต่งตัวไม่ทัน
ใช่
ต้องใส่ชุดแบบว่าหนาวหนากันหนาวนะไปเมืองหิมะ
นี่กันหนาวของแท้เลย กันหนาว เธอใส่เสื้อ เธอใส่เสื้อแขนสั้นเวอร์เราจะไปเมืองหิมะ
<laughs>
กำลังหาเสื้ออยู่พันหนึ่งสิ
เดี๋ยวหาเสื้อคลุมใส่ อุ้ยเดี๋ยวเปิดไฟก่อน
เฮ้ย ชุดสโนไวท์มาดูเร็ว
ไหน ฉันปวดหัวแต่ละวันจริงๆ
<laughs>
ๆนี่สโนไวท์อีกแล้ว
เธอเสร็จแล้วเธอไปเตรียมข้าวให้มินิกับแสนดีด้วย
ได้จ้ะเดี๋ยวหาเสื้อคลุมก่อน C U T E ทำไม ทำไมไม่ติดอะ
เยี่ยม
C U T E Q นะ เออนี่ไงติดแล้ว หาเสื้อคลุมก่อนดีกว่า เอาเสื้อนี้กัน เดี๋ยวไม่เอาเสื้อคลุมแล้ว ใส่เสื้อนี้ไปเลย ไปหิมะทั้งที ไม่ได้ตื่นได้แล้ว โอเค ไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวไปกินข้าว ทำกับข้าวให้เพื่อน เพื่อนบอกจะกินมาม่า เดี๋ยวเรากินอันนี้ เรานั่งตรงกลางและกลาง กินมาม่าใช่ไหม นี่เอามาม่าไปเลย จานใหญ่มาก
ให้มีดีด้วย
มีดีเอาไปสเต็กปลาดอลเล่ วาย เอ้าทำไมวางไม่ได้อะ
มันเล็กเหรอ เปลี่ยนเปลี่ยน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอาเป็นมาม่าก็แล้วกัน ไม่รู้จะทำอะไรละ เอาเครื่องดื่ม เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าเปิดไหมเปล่า
<laughs> เล่นมาตั้ง <laughs>
เปิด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  อืม เอาน้ำสตรอเบอรี่แล้วก็ใส่ดีกินสตรอเบอรี่ป่ะ กินช็อกโกแลต ไปหยิบผิด ไปกินช็อกโกแลต กินช็อกโกแลต เดี๋ยวให้น้องแสนดีกิน
นมมีปะ
นมขวดเด็กนะ
ไม่เอาดิน้องตัวอ่า
นี่ไง กินเมล กินเมล
สวัสดีกับมีดีเสร็จยัง <laughs>
นี่พวกเธอตอนเช้านะ เสร็จกันยัง
มีดีมานี่แล้วไปกินข้าว ออกไปทำไม เดี๋ยวก็โดเดี๋ยวก็หล่นหรอก
เดี๋ยวฉันลืมใส่รองเท้า เดี๋ยวฉันขอใส่รองเท้าก่อนนะ
เธอบอกด้วยของว่ามี
เธอใส่คู่นี้เป็นเพื่อนฉันหน่อย
ใส่แล้ว
มันทำให้เธอสูงขึ้น
อืม ใส่แล้ว
อ่ะ
ไปกินข้าว ไปกินข้าวเร็ว เรายังไม่ได้กินข้าวเลย
เธอบอกด้วยอันไหนของใคร
อันตรง อันด้านซ้ายของแสนดีด้านขวาของเอ้ามีดีเตรียมของมาให้แล้ว นี่กินแล้ว
ขับรถ มีดีไม่มากินเหรอ
มีดีมากินแล้ว โอ้โห
ไปอีก
เสร็จแล้ว
ไปเธอ
เสียงเครื่องบินที่ไหน ใครมาจอดเครื่องบินอ่ะ เฮ้ย ใคร ใคร
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็ไปแล้ว
ใคร
ผีเหรอ
เฮ้ยผีหลอกวิญญาณหลานแม่ฉันกลัว
ขับได้ไหม
แป๊บนึงขับ
เกมเล่นเกมได้รู้ว่า
ขับได้
ให้มีดีขึ้นมาด้วย <laughs>
ไม่ใช่ วางไปหน้าบ้านก่อนวางไปหน้าบ้าน
ไปเอารถป้าปล่อยเขา
แสนดีอะบินวางมาหน้าบ้าน
น้องฉันขอออกเกมนะพอดีน้องฉันจะแบตแบตโทรศัพท์หมดแล้วน่ะ
โอเคก็เหลือเธอไปสองคน
ใคร ใครจะออก
มีดีมีดี
น้องฉันไงน้องฉันแบตหมด
โอเค
งั้นทริปนี้ก็เหลือสองคน
ใช่ นี่เธอไปเร็ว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 
ขับรถกระเป๋าว่า
นี่เตรียมกระเป๋ามาแล้ว โอ้ย
เดี๋ยวลืมกระเป๋า
นี่เธอไปเร็ว ขึ้นรถฉันมา ขึ้นรถฉันมา เธอ ฮัลโหล
นี่ไงกระเป๋าฉัน
จะไปสนามบิน
ใช่เราจะไป
ฉันเอาเป็นกระเป๋าสีแดงนะ
อือหือ แว้นเลยทีนี้ แว้น ลุย
วอล์กวอล์กอะไร
วอล์กไปเที่ยว หิมะ
<laughs>
นี่ขับรถแบบชิลเวอร์ ชิลเกินไปไหม นี่แสนดีดู จี ที เอส ให้หน่อย จี ที เอส ปะ
อะไรคือ จี ที เอ
จี พี เอส
ได้ได้เดี๋ยวรู้ให้
อ๋อนั่นไง
เลี้ยวซ้ายเลยเลี้ยวซ้าย
ไม่ต้องดูแล้วฉันเห็นแล้ว อุ้ยเธอดูสดูดิมีเครื่องบินมาพอดีเลย
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
โอ้ย
ถึงสนามบินแล้ว
โอ้ยฉันเล่นเกมตุย
โอ้ย my god
ฉันขับเฉย
เธอยังเล่นเกมอีกเนาะ ว้าย
ๆอะไรอ่ะ
ฉันเล่นเกมไงไม่เข้าใจเลยเหรอ
แป๊บนึงนะ
ป๊อปป๊อป
เสร็จแล้วไปเร็วสันดี ใครกดกิ่งอยู่หน้าบ้านรอฉันแป๊บนึงนะ
ได้ได้ นี่ไงเธอเป็นไงสีแดงสวยไหม
อะไร
กระเป๋า
อุ้ยสวยจังเลยไปดีกว่า
แต่ฉันจะเปลี่ยนเป็นสีขาว
อะไรของเธอ
<laughs>
เปลี่ยนเป็นสีชมพูตกลงแล้ว นี่
พอๆกันนะ
ล่าสุดคือเปลี่ยนกลับเป็นสีดำ
นี่มาแล้วเธอเธอวางวางเร็ว ไปตรงนู้นไปตรงนู้นเธอ
ไปที่หิมะเนาะ
ใช่ไปอันแรกเลย ข้ามเที่ยวบินเร็วๆนี้ใช่
ทำไมฉันกดไปแล้วมันไปไม่ได้อ่ะ
อ้าว
อ้าว
ได้ไหมถามใหม่
แป๊บนึงนะขอกดใหม่แป๊บกดใหม่แป๊บกดใหม่แป๊บมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยหนาวมากเลย
หนาวจุงเบย เธอเดี๋ยวไปสร้างบ้านก่อนไหม เธอเธอตามฉันมาเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปสร้าง
เคใครสร้างบ้านกันเดี๋ยวคอยเป็นคนสร้างนะ
มีบ้านไหน
โอเคไหม
โอเค เดี๋ยวฉันขอหาบ้านก่อนนะ เธอนี่ไงมีบ้านว่าง ตั้งสามหลังนะ
เธอเดินรอฉันด้วยสิเดี๋ยวฉันสร้าง
อืมเสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปแล้ว โอ้โห my god เปิดไฟก่อน ห้องมืดปิดปีเลย
เป็นไงบ้างสวยไหมอบอุ่นบอก
อบอุ่นมากเลยมั้ง
ถ้าบ้านนี้ไม่มีหลังคา
ป่านนี้ก็ตาแหละเธอมีห้องนอนเด็กด้วยป้าฉันจำได้ เออนี่เรามานอนห้องนอนนี้กันมะ สองเตียงพอ้ดี
ได
อันนี้ห้องนอนแบบเดียว
เอ้ย ขังฉันเซ่
<laughs>
ฉันจะไปต้มมาม่ากิน
เธอมานี่เร็วเดี๋ยว เราเดี๋ยวเราออกไปนอกบ้านกันดีกว่าไปทำกิจกรรมนอกบ้านมาเร็วเธอ เธอ
เอ๊ะสกีนี้ปะ
เฮ้ยเอา
เดี๋ยว เดี๋ยวมานี่เร็วเดี๋ยวเธอขึ้นรถฉันมานะ
ไปขับเฮลิคอปเตอร์กันนะ
ฮะ
ไอ้เนี่ยรถที่เธอขี่บนหิมะอะเขาเรียกว่า
อ๋อ รอแป๊บนะ
เดี๋ยวเธอขึ้นเฮลิคอปเตอร์สีชมพู สีชมพูตามฉันมานะเดี๋ยวฉันจะขับเล่น
อุ๊ยเดี๋ยวขอขับหน่อยได้ไหมอ่ะ ขอขับ
อ๋อฉันขึ้นไม่ได้งั้นเดี๋ยวฉันสร้างเองเลยก็แล้วกัน ขอหาแป๊บนะ
เดี๋ยวฉันสร้างให้ไหม
ไม่เป็นไร
ฉันเจอแล้วน่ะ มา
เอามาเดี๋ยวขับเอง เฮ้ย
เว้น
ยากมากงั้นขับของตัวเอง
ก็ได้คือ ว้าย
ฉันเอาออกมาแล้วเธอบินไปก่อนเลย
<laughs>
อุ้ยน่าเล่น เธอบินตามฉันมานะ
ได้เลย
โอ้โห
วิท้องฟ้าสวยมากเลย
สวยมากเกือบชนต้นไม้พัง
สรุปหลงหาบ้านตัวเองไม่เจอ
อืม
โอ้ยฉันติดอ่ะ
<laughs> เครื่องบินตกตุย
แป๊บหนึ่งนะ ฉันต้องหาที่ลงจอดใหม่
เธออยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ พอดีฉันอยู่ตรงนี้นะ เธอเห็นใช่ไหม นี่เธอเห็นใช่ไหม
ไม่เห็น เห็นแล้ว
มาลงจอดเลย อุ้ยสวัสดี
ตอนนี้ จะลงจอดได้
โอ้ เกือบทัน มาเร็วๆ
พาฉันไปต้มมาม่ากินหน่อย
<laughs> หิวอีกแล้ว
ไม่ไป
อันนี้ที่ไหนอะร้านอาหารเหรอ
อุ้ย ร้านอาหาร ทางเข้าอยู่นี่
เข้าไปกินข้าว เข้าไปกินข้าวก่อน
นี่ไงทางเข้า
อุ้ย น่าอร่อยจังเลยเดี๋ยวฉัน
เฮ้ยเธอฉันเห็นคุกกี้ตกพื้นด้วยอ่ะเธอมาดูสิ
อุ้ยจริงอยากเก็บนะ
มาดู ไม่ทันแล้วฉันเก็บมากินเรียบร้อยแล้วเธอดูสิ
ยี่ น่าเกลียด
แล้วก็พ่นใส่เธอ
เออน่าเกลียดมาก
เธอมาเล่นอันนี้กัน
ฉัน เล่นอะไรฉันจะกินข้าวฉันหิว
นี่อ่ะหมากรุก
โอ้ยใครเขาสอนเธอเล่นแบบนั้นใช้เท้าเขี่ย กินข้าวแล้ว
โอ๊ย เธอเห็นไหมฉันเดิ น้องฉันทุบเลยเหมือนเมื่อกี้
อุ้ยไม่ดีที่สุดไม่ดี
เธอจำท่านี้ได้ไหม เจ้าหัวเจ้าเอี้ยวหัวเดินได้ด้วยนะ
พวกเธอทำอะไรกันน่ะ
บูชา
ชีวิตจริงนะ
<chuckles> บูชายัญเหรอ
นี่เธอจะกลับมาแล้วถ้าเธอไม่กินอ่ะ
เธอยังไม่ไปสำรวจเมืองหิมะเลย เอ้ยถ่ายเซลฟี่ลงดิมาเที่ยว
มาเซลฟี่แล้วแสนดีมาเซลฟี่
ได้
นี่เซลฟี่แล้ว
ลง story vlog ก่อนเปิดเทอม
แป๊บ that that is my friends friends
Daddy ใครสอนเธอบอก she is my friend
R I อ๋อ she is my friend she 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 she
S H E
อ๋อ ไม่คือแบบไม่ได้เรียนนานไง
<chuckles>
She is my friends friend F R I N
E
E N D ส่งไปหาคนอื่น
<chuckles> ส่งให้ใครส่งมั่วเหรอ <laughs> ไปตอนนี้เรา up story อวดคนีอื่นแล้วใช่ไหม
ไปกันแสนด
เธอมันส่งนานมากเลยหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่
เนี่ย แสนดีมาเร็วๆมีคนฉันเหมือนได้ยินเสียงเครื่องบิน แสนดีมีคนจะขับเครื่องบินเธอ
ไม่
ใครบีบแต่ได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เธอ ค
ค่อย
นะเธอขึ้นคันเดี๋ยวเธอขึ้นรถมาก็ได้นี่
ฉันลบไปแล้ว
เขาก็ตกเครื่องบินตุย
ไปเร็วแสนดี แวนว้าย บังคับยากอ่ะ
ถ้าเธอคิดว่าบังคับไม่ยากเธอก็ดูสภาพ เออเฮลิคอปเตอร์ฉันหน่อย
<laughs> ลงจอดลานน้ำแข็งนะ ลงจอดลานน้ำแข็งเรียบร้อย เฮ้ยคุณออกไป
โดนปั่นตัวขาดแล้ว
โอ๊ย
ที่นี่มีอะไรให้เล่นอีกอะ
ไม่เล่น เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
นี่ฉันขี่ของเธอ
ไม่เอา
ไปเข้าห้ พักกันเธอวะมานะ
ห้าทุ่มแล้วเธอห้าทุ่มแล้ว
เธอวะมานะ
มันห้าทุ่มแล้วนะเธอเธอเธอยังไม่ได้กินข้าวเลย
ก็กลับที่พักไง
งั้น ต้มมาม่ากินแล้วก็ค่อยไปนอน
เธอไปนอนคนเดียวเลยนะฉันเพราะฉันจะไปนอนแล้วเดี๋ยวเธอตามมาทีหลังนะ เปลี่ยนชุดก่อน
อือฮึเดี๋ยวฉันต้มมาม่ากินก่อน
เดี๋ยวฉันต้องมาม่ากินก่อนนะบ๊ายบาย
วันนี้ขอไม่อาบน้ำนะ
โอ้โหสกปรก มาก ฉันก็ไม่อาบน้ำเหมือนกันแหละ
ไม่ต้องมาว่าฉันเลย
อากาศหนาวใครเขาอาบกัน
แล้วคนมีห้องน้ำมาทำไมอ่ะ
<chuckles>
อุ้ย
<chuckles>
อุ้ย กุ้ง
แล้วเธอจะอาบน้ำไหมเบล
ฉันไม่อาบฉันฉันดูรายการทีวี
เอ้า
เดี๋ยวฉันจะ ถ่ายลงสตอรี่ เฮ้ยทำไมถ่ายไม่มี
มาแล้ว
ชีวิต
ทีวีอ่ะ
เล่นเกมกัน
ชีวิตติดแกรม
ฉันจะเอาเกม เธอเล่นเกมเอ่อคุกกี้พ็อกเก็ตกันไหม
เฮ้ยเธอไปดูช่องนี้กันมาช่อง Mabellie อ่ะ
<chuckles>
ได้เลยฉันชอบช่องนี้
ได้เลย
เธอมาถ่ายรูปฉันทำไมเนี่ย
<chuckles>
อะไร ไปคนใจ หนึ่งสอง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  โอ๊ยปวดเยี่ยวเธอเดี๋ยวฉันไปขอไปเข้าน้ำก่อนนะ โอ๊ย
ใครมา
ใครมา
อะไรอ่ะใครมา
เธออย่าไปเปิดประตูนะคนแปลกหน้าฉันไม่รู้จัก
เดี๋ยวฉันดูจากกล้องวงจรปิดแป๊บ
เดี๋ยวไปขี้ก่อนแล้วกัน ขี้ยังไงอะ อ๋อ
ขี้ยังไง ถาม ไปขี้ยังไง
นี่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  เฮ้ยรองเท้าลงส้วมแล้ว ขี้เสร็จแล้วไปล้างมือดีกว่าล้างมือต้องสะอาด โอ้โหเสียงดังเวอร์ เขาไปยังอ่ะเออไปแล้ว เดี๋ยวฉันปิดไฟให้นะเธอ
หือ ไหนว่าเขาไปแล้ว
ก็เมื่อกี้ฉันไม่เห็นเขาเนาะ
เฮ้ย
เขารู้จักหรือเปล่า
คนนี้คือใคร
ใครอะ
ซาฮูราแสงเจริญ
เพื่อนตามเพื่อนอีกคนไง ตามมาทีหลัง
เออมานี่แล้วมานี่แล้วเพื่อนอีกคนว้ายถือปืนช็อตไฟฟ้าไม่อยากมา
<chuckles> โดนแน่ แกโดนแน่ แก ที่จริง
เธอไปขังตัวเองไว้ในห้องเร็วไปขังตัวเองไว้ในห้อง
เขาบอกว่าอย่าไว้ใจคนแปลกหน้า
เธอมาเร็ว
เธอ ไม่เชื่อ
ฉันกลัวสมศรีว่า
ไปเร็ว
ปิด
ปิดไฟปิดไฟสายดีเข้ามาสายดี
ซ่อนในตู้กันโอ้ย
<chuckles>
เข้ามา
เดี๋ยว
อะไรอะ
ไม่ได้ซ่อนได้แล้ว
<chuckles> หาเจอปะ
เดี๋ยวขอดูกล้องวงจรปิดก่อนนะ ซาฮูร่าอยู่ไหน เปลี่ยนสิทำไมของฉันกดเปลี่ยนไม่ได้อะ
บ้านใครสร้างอ่ะ
สารดี
ต้องให้แสนดีดูหรือเปล่า
ไม่ของหนูก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่ เฮ้ยเธอขอดูซาฮูร่าหน่อยดิซาฮูร่าอยู่ไหนอะ
สงสัยเขาไปแล้วล่ะ
เธอฉันว่าเขาไปแล้วนะ ไปกัน แสนดีเดี๋ยวฉันจะเปิดประตูให้เธอไปก่อนโอเคป่ะแล้วเธอก็เปิดประตู
<chuckles> <chuckles>
ได้อะไรหรอ
กลายเป็นผู้
อยู่นี่
ได้ให้ว่า
ประสบภัย
เธอคิดว่าเขาไปแล้วนะ เดี๋ยวฉันเปิดประตูให้
เธอออกมาทางเฮ้ยรีบปิดประตูแล้วเขาเข้าไปในห้องสีเขียว
<laughs>
สมศรีจัดการจัดดี
<laughs>
สามสีอยู่ในห้องนี้
เฮ้ย
โดนแน่
สมศรีมายังอ่ะ
ไม่รู้เหรอ
ดูสมศรีให้หน่อย
<laughs> เขาอยู่ไหน
สมศรีอยู่ไหน
โดนลักพาตัวอยู่ ขับรถพาไปเฉย
<laughs> ไปแล้วสมศรีไปแล้ว
สมศรีไปแล้วสมศรีไปแล้วสวัสดีออกไปเร็ว
สมศรีโดนลักพาตัวไปแล้ว
เปิดประตูแล้วเธอไม่เปิดประตูให้ฉันอ๋อนี่ไง เฮ้ยสมศรีขโมยทรัพย์สินเราป้าเนี่ย
เฮ้ยหรือว่าสมศรีจะติดตายอ่ะ
ขโมยทรัพย์สิน
เธอมาดูเร็วสมศรีเปิดกระจกหน้าต่างแบบไม่กลัวขโมยเลย
จะโชว์หาสมศรี โอ้จริงสมศรีนี่เสียไม่ดี โชว์คนนี้ก็ได้สมศรี สมศรีมาเถอะแล้วใครเปิดประตูเนี่ย สมศรี
<chuckles> สมศรีพูดไม่ได
เออส้มศรีไปเอ้า สมศรีโดนลักนั่นไงรถของสมศรีเธอไปเร็ว
เฮ้ยลืมล็อกประตูว่า
ว้าวสมศรีมา สมศรี
เออ
สมศรีมา
เข้าบ้านคนอื่นกันไหม
สมศรีไม่ใช่สมศรีอะขโมยเครื่องบินลงไป
คนอื่นค่ะ
ไม่เธอมาบ้านตัวเองก่อนเดี๋ยวเขาเตะออก
หนีเข้าบ้านคนอื่นดีกว่า
มีคนอยู่ปะ
มานอนเลยมานอน
แบบนึงคนเนี้ย ไม่มีใครอยู่เลย เธอไปฉันว่าออกควรออกไปได้แล้วแหละฉันรู้สึกแบบเธอมาเร็วเธอมาเร็ว
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่ไม่เป็นไร ไม่รู้เร็ว เธอเธอเข้าบ้านไปก่อนเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงฉันเหมือนเห็นใครบางคนอะ
นี่กี่โมงอ่ะ
ตีห้า ตีห้า
เอ้าตอนกลางทำไมตอนกลางคืนฟ้าสว่าง
คนนี้ใครอ่ะ คนนี้ใคร
ไม่รู้ค่ะ
เดี๋ยวลองไปนั่งกับเขานะ ว้าย สมศรี
<laughs>
เฮ้ยเบลมานี่แล้ว
เหนื่อย
หนีเขามาแล้ว
I am scary
เดี๋ยวฉันจะขับเฮลิคอปเตอร์หนีนะ
โอเค
เธอก็ขับ
เฮ้ยสมศรีอะไรอีก สมศรีผีเข้า
โทรเร็ว
เฮลิคอปเตอร์
ขอขึ้นด้วย ขึ้นด้วยสามีมารับฉันก่อน
เฮ้ยแบบนี้นะ
ไปแล้วสามีเข้ามาในห้อง
เอ้ยเอ้ยกลัว เอ้ยหลายด้วย
อ้าวปิดประตู
มาเร็ว
วิ่ง รัก
สมศรีอยู่ไหนอะไปดูให้หน่อย
อ้าวนี่ก็ใช้สมศรีออกมาเฉพาะคืนล้างบาป สมศรีออกมาเฉพาะคืนล้างบาปกี่โมงแล้วว่าเช้ายัง
โอ๊ยตอนตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งแล้ว
<laughs> สรุปกี่โมงกันแน่
ก็อยากให้สมศรีมาได้ไหม
แล้วเดี๋ยวสมศรีออกมาตอนกลางคืนไง นี่กี่โมงอ่ะ
เฮ้ยเสียง โทรไปอาบในตู้สมศรีล็อกประตูบ้านแล้ว
งั้นหนีขึ้นเครื่องบินกันเบล
ไม่เธอมาแล้วสมศรีไปแล้วเธอสมศรีมาแล้วสมศรีไปแล้ว ไปแล้ว ขึ้นด้วยขึ้นด้วย
ขึ้นมาเลยก่อนที่สมศรีจะมาด้วย ขึ้นมายัง
มาแล้ว ขึ้นแล้ว
หนีสมศรี
โอ้ my gosh
คือตอนนี้ปนกันไปหมดเลย จากวอล์กไปเที่ยวเมืองหิมะกลายเป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้
หนีสมศรี
โอ้ย
เฮ้ยสมศรีจะขับตามมา
เธอ ฉันต้อง ฉันต้องไปแล้วนะ You want the everything
อะไร
ลูกแมลงสาบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เจอลูก
แมลงอะไรก็ไม่รู้แม็ก
แมลงมีโค
แม็กเอาออกให้หน่อย
มันกระโดด
เธอมาเอานี่ไปก่อนเธอ ไอแพด แมลงอะไรก็ไม่รู้ นี่เดี๋ยวฉันเอาออกนี้
ทุกคนเราโดนแมลงมีโคกระโดดใส่
เบลเธออยู่ไหนอ่ะ
เราตกจากเครื่องบินแล้วค่ะ ตอนนี้เราตายแล้ว มาเร็วมาเร็วมาจบคลิปมาจบคลิปเร็วมาจบคลิป
โอ๊ยกระเด็น
ตุ้มน้ำหน้าเห็นเครื่องบินตกต่อได้ต่อตา มาแล้วนี่อยู่แน่เห็นไหม
แต่ต้องบอกว่าทริปนี้ทริปนะ
ฉันหาเธอไม่เจอ
อ๋ออยู่แน่อยู่ข้างหลัง
มากินตอนจบเลย
โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ ให้เราอุ้ยสมสีส้มยิ้มอยู่ตรงนู้นน่ะคิดว่ามองไม่เห็นหรือไง
<laughs>
โอเคนะคะ บ๊ายบายนะคะ